เจ๊คนไทยใจดีจะจัดงานปีใหม่ให้ลูกน้องงานบริษัทจ้าพี่ๆจ้า ย้อนหลังเนาะจ้ะเนาะจ้า นี่เนาะก็เลี้ยงทายหูบโมจ้านี่ทายสาขาก่อนเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขูสุคนเนาะจ้ะเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเนาะพี่เนาะเสียงอาจจะอันบนๆเด้อพี่เนาะเพราะว่าคนหลายเนาะจ้ะพี่ๆเนาะ อบอุ่นดีพี่ๆจ้า จัดงาน บริษัทเนาะนี่ลูกน้องเพิ่นก็หลายคนขนาดนี้ก็มีเทิงคนลาวแล้วก็ ไทยใหญ่แล้วก็พม่าเนาะพี่ๆเนาะ คึกคักจะมีจับฉลากเนาะพี่ๆเนาะของขวัญ จับฉลากของขวัญนำพี่ๆจ้าเนี่ย แล้วมาลุ้นกันเลยนะพี่เนาะว่าไผสิอันนี่เนาะ นี่เพิ่นก็ถ่ายรูปหมู่ก่อนเนาะพี่ๆเนาะแล้วเพิ่นจังสิเริ่มจกฉลากจด อันนี้งานเนาะจ้ะเนาะพี่ๆจ้าเนี่ย อู้เขาเบิดบาดนี่ อันนี้ถ่ายรูปหมู่ อันนั้นเฒ่าแก่เนาะพี่ๆเนาะ เยอะมากคนหลายครั้งเนาะพี่ๆจ้า มีการเหยียบลูกโป่งนะคะ วันนี้ของเราในต่อแถวเลยพนักงานเยอะมากๆครัวบ้านดวงตะวันนะคะ นี่ มีรางวัลพิเศษด้วยค่ะ ชนะได้ไปเลย 1,000 บาทนี่ เหยียบลูกโป่งก่อน อันนี้คือเกมแรกค่ะทุกคน งานนี้เจ๊จัดให้ค่ะนี่เจ๊ใหญ่เรา จ้าหยิบลูกโป่งใส่ขาเลย คนละลูกค่ะ ต้องรักษาลูกโป่งไม่ให้แตก ใครแตกก่อนแพ้เพิ่นว่า ใส่ขาใครขามันแล้วจ้า เยอะมากน่าจะหนูล้อมวงรักษาลูกโป่งของใครของมันค่ะ นี่ล้อมวงแล้ว <laughs> เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เจ๊นั่งลุ้น นี่คือเกมแรก นะคะ เอาแล้วมันกันกระจาย มันกันกระจาย สุดยอด <laughs> โอ้ย ยังไม่แตกยังไม่แตก <laughs> อ้าวหลุด โอ้น้องคนนี้ชนะ วู้ น้องโบคนสวย เอชนะ 1,000 บาท โอเค จกฉลากค่ะ อันนี้คือของรางวัลนะคะ อันนี้เปิดงานเลยค่ะ
หยิบที่มันเป็นใบอ่ะอย่าหยิบที่มันเป็นลูกบอล เจ๊ดาวจะได้ของใครนะ พี่เปา
นี่ของขวัญค่ะ จับฉลากนะคะ
โอเค ไปต่อนะ เขาไม่ได้จับนะเนี่ย ไม่ได้นะ ของพี่